สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มีวิธีการเอาชนะความคิดที่ไม่ดีมาฝากกันค่ะ ผลกรรมดีหรือร้าย อยู่ที่การระวังใจเป็นสำคัญ การระวังใจเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากฝึกจิตให้ดี คิดดีอยู่เสมอ จิตใจย่อมงดงามไปด้วยบุญกุศล ชาตินี้ก็เป็นสุข จิตใจเบิกบานด้วยอำนาจบุญกุศล เมื่อเราได้คิดถึง เมื่อละชาตินี้ไปแล้ว ก็ย่อมได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี เป็นภพชาติใหม่ที่มีความงดงาม ควรค่าแก่ความงามของความคิดที่มีอยู่ในจิตใจของเราค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเกิดความคิดที่ไม่ดีขึ้น เราจะมีวิธีเอาชนะความคิดที่ไม่ดีได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาทราบวิธีเอาชนะความคิดที่ไม่ดีกันค่ะ ความคิดที่ไม่ดีคือความชั่วทางใจ ไม่ว่าจะเป็นความโลภอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ความคิดปองร้ายผู้อื่น ความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ความคิดที่ไม่ดี หรือความชั่วทางใจนี้ จัดเป็นหนึ่งในหมวดหมู่ของอกุศลกรรมบถ10ประการ ซึ่งเป็นทางแห่งความเสื่อม ทางที่จะนำไปสู่ความทุกข์ ความไม่สบายใจทั้งปวง อกุศลกรรมบถ10 สามารถแบ่งออกได้เป็น3หมวดหมู่ใหญ่ๆ คือ อกุศลทางกาย คือกายกรรม อกุศลทางคำพูด คือวจีกรรม และอกุศลทางจิตใจ คือมโนกรรม กายกรรมมี3ข้อดังนี้ 1. การฆ่าสัตว์ 2. การลักทรัพย์ 3. การประพฤติผิดทางกาม วจีกรรมมี4ข้อดังนี้ 1. การพูดปด พูดเท็จ พูดโกหกหลอกลวง 2. การพูดส่อเสียด คือพูดยุยงให้เขาแตกแยกกัน 3. พูดคำหยาบ 4. พูดจาเพ้อเจ้อ มโนกรรมมี3ข้อดังนี้ 1. ความละโมบอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน 2. การคิดร้าย ปองร้ายต่อผู้อื่น มีความปรารถนาที่จะทำลายประโยชน์และความสุขของผู้อื่นให้เสียหายไป 3. การเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เช่น เห็นว่าทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดี ไม่เชื่อเรื่องของกรรมและผลของกรรมเป็นต้น จะเห็นได้ว่าถ้าหลีกเลี่ยง ปราศจากอกุศลกรรมบททั้ง10ประการข้างต้นนี้ ชีวิตของคุณก็จะมีความสุข สังคมรอบข้างก็จะมีความสุข ในที่นี้จะขอกล่าวถึงความคิดที่ไม่ดี ความคิดชั่วทางใจที่เกิดขึ้น ว่าจะเอาชนะได้อย่างไร เพราะถ้าเกิดคิดไม่ดี ระงับไม่ได้ ก็จะนำมาสู่การกระทำ ทั้งทางวาจาและทางกาย ก่อให้เกิดการกระทำ เช่น ถ้ามีใจคิดอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตน ถ้าระงับความคิดไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดการกระทำทางกาย คือการลักขโมย การฉ้อโกง หรือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ทรัพย์สินของเขามาเป็นของตน ซึ่งก็จะเป็นการกระทำผิดศีลข้อที่2ที่ให้ละเว้นจากการลักขโมย นำมาสู่ผลกรรมที่ไม่ดีตามมา ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า หากคิดปองร้ายผู้อื่น อยากทำร้ายเขา เพราะความขุ่นเคืองใจใดๆ ต่อเขาก็ตาม ซึ่งมีเหตุมาจากความโกรธ ความมีโทสะ ถ้าหากห้ามความคิดหรือยับยั้งไม่ได้ ก็จะนำไปสู่การทำร้ายกัน การเข่นฆ่ากัน เบียดเบียนกัน เป็นการกระทำผิดศีลข้อที่1ที่ให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเบียดเบียนชีวิต ผลที่ตามมาก็คือ วิบากกรรมที่จะได้รับทั้งชาตินี้ที่ต้องถูกลงโทษทางกฎหมายและทางสังคม เมื่อตายไปแล้ว ก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำ สำหรับการประพฤติผิดทางกาม คือการล่วงล้ำ บุคคลที่มีเจ้าของ หรือแม้แต่บุคคลที่มีผู้ปกครองรักษา เช่น บุคคลที่มีมารดารักษา บุคคลที่มีบิดารักษา บุคคลที่มีมารดาและบิดารักษา บุคคลที่มีพี่ชายรักษา บุคคลที่มีพี่สาวรักษา บุคคลที่มีสามีรักษา บุคคลเหล่านี้ล้วนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นบุคคลที่มีเจ้าของ หากผู้ใดประพฤติล่วงเกิน ล้วนเป็นการกระทำผิดศีลข้อ3 กรรมวิบากจะส่งผลให้บุคคลเหล่านี้ เกิดมาอาภัพรัก ความรักไม่สมหวัง ถูกพัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก นอกจากนี้ การคิดไม่ดีโดยทั่วไป เช่น การคิดไม่ดีต่อผู้มีพระคุณ บุพการี ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หรือแม้แต่บุคคลทั่วไป การคิดไม่ดีเช่นนี้ จะก่อให้เกิดอกุศลจิต ทำให้จิตเศร้าหมอง ร้อนรุ่ม หงุดหงิดใจ เหตุเกิดจากการสะสมอกุศลจิตนั่นเอง ฉะนั้น วิธีการเอาชนะความคิดไม่ดี ถ้าจะบังคับให้เลิกคิดตรงๆ ก็คงทำได้ลำบาก ยิ่งหาวิธีจะทำให้เลิกคิด ก็ยิ่งทำให้คิดมากเพิ่มขึ้น หรือกลายเป็นความเครียดไปโดยปริยาย เพราะจิตนั้นบังคับไม่ได้ เพียงแต่รู้เท่าทันโดยใช้สติระลึกรู้ และเห็นความเกิดดับของความคิด อย่าเอาความคิดมาเป็นของเราของเขา แล้วปล่อยวาง ก็จะสามารถเอาชนะความคิดที่ไม่ดีได้ แต่กว่าจะทำให้รู้เท่าทันความคิดได้ ก็ต้องมีสติก่อน ถ้าไม่มีสติ ก็จะกลายเป็นการปล่อยเลยตามเลยไปตามความคิด หรือเป็นการบังคับความคิดจนเกินไป จนทำให้เกิดความเครียด การเจริญสติสามารถทำได้ทั้งอิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง นอน ให้รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันว่าทำอะไรอยู่ หากคิดถึงอดีตหรืออนาคต ก็ให้รู้เท่าทันว่าตอนนี้กำลังนึกถึงอดีต ตอนนี้กำลังนึกถึงอนาคต ความมีสติรู้ตัวนั้น ต้องหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำ จะทำให้รู้เท่าทันความคิดที่ไม่ดีได้ เช่น คนที่มีความคิดอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ก็ให้ระลึกรู้ว่า ตอนนี้กำลังเกิดความคิดโลภ อยากได้ของผู้อื่นขึ้นมาแล้ว ให้ดูความคิดนั้นไปตรงๆ แต่อย่าเอาความคิดนั้นมาเป็นของเรา แล้วจะรู้ว่าความคิดที่เกิดขึ้นอยู่ได้ไม่นาน แล้วจะดับไปในที่สุด เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็จะเกิดการปล่อยวาง ละในความถือมั่นในความคิดได้ ว่าความคิดนั้นไม่ใช่ของเรา แม้จะเกิดความคิดที่ไม่ดีอีก หากเรารู้เท่าทันแล้ว เห็นการเกิดดับอยู่เรื่อยๆ ก็จะทำให้ปล่อยวางได้ไว ละในความถือมั่นได้ไว เพราะรู้ว่าความคิดเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้ ความหม่นหมองจากความคิดไม่ดี ก็จะอยู่กับเราได้น้อยลง ซึ่งเป็นวิธีการปฏิบัติอย่างละเอียด แต่โดยมากแล้ว จะทำได้ยากสำหรับคนทั่วๆไป ที่ไม่ได้ฝึกสติ หรือแม้แต่คนที่ฝึกสติอยู่แล้ว แต่ยังไม่กล้าแข็งพอ ก็อาจจะต้องใช้วิธีเปลี่ยนเหตุ เช่น เมื่อรู้ตัวว่าคิดไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ให้ดูความคิดนั้น ไปตรงๆ ว่าคิดดีหรือคิดร้ายเพียงใด ให้หันมาจับดูลมหายใจแทน แล้วภาวนาในใจว่า พุทโธไปเรื่อยๆ โดยสูดลมหายใจเข้า พุท หายใจออก โธ ก็จะทำให้ความคิดที่ไม่ดีนั้น จางหายไปได้ในขณะนั้นๆ การทำให้จิตฝ่ายกุศลเกิดขึ้นให้ไว และยาวนานต่อเนื่องมากที่สุด เช่น เมื่อเกิดความคิดไม่ดี ให้นึกถึงภาพพระพุทธรูป นึกถึงบุญกุศลที่เราเคยสร้างไว้ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีสวดมนต์ในใจ สวดไปนานๆ จนกระทั่งความคิดที่ไม่ดีนั้นหายไป เพราะความคิดที่ไม่ดีเป็นอกุศลกรรม จึงต้องแทนที่ด้วยกุศลกรรมบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ สวดมนต์ รักษาศีล นั่งสมาธิภาวนา ควรทำอยู่เป็นประจำ เพื่อขัดเกลาจิตใจของเรา แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด ก็ต้องฝึกควบคู่ไปกับการดูความคิด หรือดูอารมณ์ที่เกิดขึ้น แม้ส่วนมากจะทำได้ยาก เพราะใจไม่แข็งพอ แต่ก็ต้องเปลี่ยนเหตุไปก่อน แล้วค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ จนทำให้ความคิดที่ไม่ดี จางหายไป แล้วก็มีความคิดที่ดีๆ มาแทนที่ จนกลายเป็นการคิดดีอยู่เสมอ อีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้ความคิดที่ไม่ดี จางหายไปได้เช่นกัน คือให้ตระหนักถึงผลแห่งกรรม หากไม่สามารถยับยั้งความคิดที่ไม่ดีได้ ก็จะเกิดการกระทำที่ไม่ดีตามมา และทำให้ได้รับผลกรรมหลายประการด้วยเช่นกัน ถ้าเกรงกลัวต่อบาปกรรม ต่อผลแห่งกรรมที่จะได้รับ ก็ควรเลิกคิดไม่ดี เช่น ถ้าจิตเกิดความโลภ อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน ก็ให้ระลึกไว้เสมอว่า ถ้าตนไปโกงเขา ไปลักขโมยของเขา แน่นอนว่า ย่อมทำให้ตนเองและครอบครัวต้องเดือดร้อน และยังทำให้ครอบครัวคนที่เราไปโกงเขาเดือดร้อนอีกด้วย หรือถ้าใครที่ชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว อยากสานสัมพันธ์ต่อ ก็ให้ตระหนักผลแห่งกรรม ว่าการทำผิดนี้ จะได้รับผลกรรมอย่างไร เช่น ผลกรรมจะส่งให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้ถูกพลัดพรากจากคนรัก ทำให้อาภัพรัก ไม่สมหวังในความรัก หรือหากมีลูกหลานต่อไปในอนาคต ลูกหลานก็จะดื้อรั้น ไม่เชื่อฟัง และจะทำให้ครอบครัวของตนเอง ผู้ใกล้ชิดตนเอง ต้องเดือดร้อนไปด้วย ความคิดที่ไม่ดีอีกประการหนึ่งคือ การคิดปองร้ายผู้อื่น อยากให้เขาบาดเจ็บ อยากให้ได้รับอันตราย หรือมีอันเป็นไป หากระงับความคิดไม่ดีนี้ไม่ได้ อาจนำมาซึ่งการกระทำที่ทำให้ผู้อื่น ต้องได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อนทรมาน เช่น การทำร้ายร่างกายผู้อื่น ให้ได้รับบาดเจ็บ หรือถึงแก่ชีวิต ให้ตระหนักไว้เสมอว่า ผลแห่งกรรมที่ตนเองทำ ครอบครัวจะต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนในภพปัจจุบัน ทั้งผลทางด้านกฎหมาย หากฝ่ายนั้นอาฆาตแค้น ก็ยิ่งจะทำให้เกิดการตอบโต้ จองเวรจองกรรมกันไม่สิ้นสุด แล้วชีวิตที่เหลืออยู่จะมีความสุขได้อย่างไร ฉะนั้น ความคิดที่ไม่ดีทั้งปวง ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากสาเหตุใดก็ตาม ให้ระลึกไว้เสมอว่า ผลกรรมที่จะตามมานั้น จะเป็นอย่างไร เพราะผลกรรมจากความคิดไม่ดี สามารถทำให้จิตใจวุ่นวาย ร้อนรุ่ม เป็นทุกข์ เมื่อตระหนักถึงผลกรรมแล้ว การคิดไม่ดีนำทุกข์มาให้ตนเอง และก็ผู้อื่น ก็ควรจะปล่อยวางความคิดไม่ดีนั้นเสีย ใจเราก็เหมือนร่างกาย ต้องหมั่นใส่ปุ๋ยคุณธรรม ความคิดก็เหมือนร่างกาย เหมือนต้นไม้ที่ต้องการปุ๋ย น้ำ คอยดูแลเอาใจใส่ ให้เจริญเติบโตงอกงาม ความคิดหรือจิตใจก็เช่นเดียวกัน ต้องใส่ปุ๋ยอยู่เสมอ คือให้ความถูกต้องด้วยปัญญา ด้วยสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบว่า ความดีหรือบุญกุศลเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการประคับประคองชีวิตไปสู่ความถูกต้อง ความดีงาม นานับประการ เราจึงไม่ควรใช้ชีวิตอยู่อย่างประมาท อย่าปล่อยให้ความคิดวุ่นวาย สเปะสปะ เหมือนเด็กเล็กๆ ที่ปล่อยให้เดินโซซัดโซเซไปตามลำพัง ย่อมมีทางหกล้ม เป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ กรรมดีทางใจหรือมโนกรรมสำคัญมาก เราควรหมั่นสร้างกรรมดีทางใจ ด้วยการน้อมใจรำลึกถึงพระพุทธองค์ว่า พุทโธ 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 ในทุกเวลานาที ที่ไม่ได้มีภาระอื่น จะนั่ง นอน ยืน เดิน ในรถที่ติด ในที่นอนที่นอนไม่หลับ ในการทำงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากมายนัก ในเวลารับประทานอาหาร การภาวนาพุทโธมีแต่คุณมหาศาล เราควรภาวนาพุทโธทุกขณะจิต ทุกลมหายใจ เมื่อเราภาวนาเป็นประจำสม่ำเสมอ จิตก็จะเกิดความคล่องตัว ความสงบของจิตก็ย่อมเกิดขึ้น ในการภาวนาพุทโธ ขอให้เราเชื่อมั่นศรัทธา ให้จิตอยู่กับพุทโธตลอดเวลา เมื่อพุทโธเข้าถึงจิตถึงใจแล้ว จิตจะกลายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สรุปแล้ว ความคิดไม่ดีมีแต่โทษมากมาย เป็นการเบียดเบียนตนเอง และเบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็ล้วนมีเหตุเกิดมาจากความคิดที่ไม่ดี ที่จะต่อยอด ส่งผลให้เรากระทำสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่า ขณะนั้นๆ จิตเราคิดดีหรือร้ายเพียงใด เท่านั้นเอง ความคิดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ และความคิดก็เป็นเหตุแห่งความสุขได้เช่นกัน พึงรอบคอบในการใช้ความคิด คิดให้ดี คิดให้งาม คิดให้ถูก คิดให้ชอบ แล้วชีวิตในชาตินี้จะงดงาม สืบเนื่องไปถึงภพชาติใหม่ได้ด้วย จึงควรระวังในการใช้ความคิดให้ดีที่สุด ดังนั้น หากเรามีคุณธรรมประจำใจ หมั่นฝึกจิตให้คิดดีอยู่เสมอ มีมโนสุจริต และมีเมตตา คือความรัก มีกรุณา คือความสงสาร ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเกิดเรื่องขุ่นเคืองใจขึ้น ก็ให้มองหาเหตุผลด้วยความเมตตา มาแทนความคิดด้านอกุศล เมื่อเราคิดดีอยู่เสมอ ใจเราก็จะเบา ใจเราก็จะเป็นสุข สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัชชา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ